สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดบางปะกอกเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับพิมพ์ด้านหลังนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันมูลค่าที่ผมนำมารีวิวนะครับราคาเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสน นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะครับจะมีสองเนื้อนะครับมีเนื้อเงินนะครับกับเนื้อทองแดงนะด้านหน้าเนี่ยมีพิมพ์เดียวนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีสามแบบนะครับพิมพ์เกศบัวตูมนะครับแล้วก็มีพิมพ์เกศแหลมนะครับแล้วก็มีพิมพ์เกศเปลวเพลิงนะครับผมราคาพิมพ์เกศบัวตูมนะครับเนื้อทองแดงนะครับมูลค่าตลาดนะครับอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะถ้าเป็นพิมพ์เกศแหลมนะครับมูลค่าอยู่หลักแสนกลางถ้าเป็นพิมพ์เกศเปลวเพลิงนะครับมูลค่าหลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับทางร้านนะครับก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมานะครับจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับตรงบริเวณใต้มือนะครับนิ้วมือตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับยาวๆเลยนะอ่าคมๆบนพื้นเหรียญตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ อ่าตรงนี้นะครับเนี่ย เส้นนะครับจะมีเส้นแตกตรงนี้นะยาวๆเลยนะครับเนี่ย อ่าคมๆแบบนี้เลยนะ อ่าจุดแรกนะครับที่ผมดูนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวโค้งๆนะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าตรงนี้นะครับอ่าจะมีเส้นแตกนะครับอ่าเป็นเส้นแตกในแม่พิมพ์นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นขีดนะครับอ่าอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  อ่าอยู่ตรงนี้นะครับอ่าคมๆแบบนี้นะ อ่าอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณสังกติตรงนี้นะครับอาจจะมีขีดนะครับบริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่นี่นี่ อ่าตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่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  อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอ่าพระโคตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับสองขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับจะมีขีดคมๆนะครับขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่าเลยลอยขึ้นมาเนี่ยครับหนึ่ง สองตรงนี้นะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตถัดไปจะดูนะครับบริเวณคอควายตรงนี้นะครับอ่าในตัวคอควายเนี่ยจะมีขีดนะครับซ้อนนะครับอยู่ในตัวคอควายตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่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  อ่าตรงนี้นะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีขีดนะครับ อ่านูนๆนะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ขีดข้างล่างนะครับเนี่ย ซ้อนกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นจุดสังเกตที่ผมดูนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเชื่อมนะครับ อ่าหูเชื่อมนะครับบริเวณนะครับจะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ อ่านี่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 หูเชื่อมนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะ อ่าพื้นผิวนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะตึงๆนะครับลักษณะแบบนี้นะเม็ดผมนะครับเขาจะเป็นลูกกลมๆลอยๆขึ้นมาคมๆแบบนี้นะครับนี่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 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่านี่นี่นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับฝั่งซ้ายนะ อ่าลมดำนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยบางทีอาจจะมีคราบม่วงๆนี่ครับแบบนี้นะเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อ่าพื้นนะครับเราไล่ไปนะครับทีละครึ่งครึ่งเหรียญนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนิ้วมือตรงนี้นะครับเขาจะมีความคมนะครับ อ่าเนี่ยคมลอยขึ้นมาเลยนะอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับไล่ไปทีละช้าๆนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณด้านหน้านะครับมุมฝั่งขวาแล้ว นะครับผมเนี่ยนะครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะคมลอยขึ้นมาเลยเห็นไหม อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับ อ่าลมดำนะครับอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับดำเดิมๆนะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราเลื่อนนะครับไปบริเวณใบหน้านะครับ ใบหน้าท่านนะครับทุกท่านต้องจดจำให้แม่นนะครับนี่นี่ผมโฟกัสเข้าไปนี่ใบหน้านะครับ ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็เม็ดผมนะครับจะลอยขึ้นมาเป็นลูกๆแบบนี้นะ อ่าเนี่ยครับผมนี่นี่นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตด้านหลังกัน
เกตแรกนะครับบริเวณด้านหลังนะครับอ่าผมจะดูนะครับบริเวณเกตตรงนี้นะครับจะเป็นพิมพ์เกตบัวตูมนะครับลักษณะเกตเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเราผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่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  อ่าลักษณะนะครับของเกตเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่านะครับอ่าเกตบัวตูมนะครับอ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดเล็กๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่นี่นี่เป็นขีดนะครับขึ้นมาแบบนี้นะ อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดผมก็จะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับอาจะมีตุ่มนะครับอยู่ใต้ใต้ข้างยันอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าจะมีตุ่มนะครับเล็กๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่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  อ่าตรงนี้นะแต่เราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับอยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยจะมีขีดนะครับเป็นเส้นขนแมวคมๆนะครับต่อจากตรงนี้มานะ อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับปลายเขาเนี่ยจะแหลมนะครับเล็กๆนะครับเป็นเส้นคมๆนะอ่านี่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  อ่าตรงนี้นะครับอ่านี่นี่นี่ผมชี้ให้ดูนี่นะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูนะ อ่าตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตผมก็จะดูนะครับบริเวณยันตรงนี้นะครับ อาจจะมีปลายนะครับเขาจะเป็นปลายแหลมนะครับชนกับยันตรงบริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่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  เห็นไหมครับปลายเขาเนี่ยจะแหลมแหลมนะครับ คมคมแบบนี้เลยนะเนี่ยครับ อ่าลักษณะนะครับปลายเนี่ยเขาจะชนขอบยันตรงนี้นะครับขอบลวดตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมก็จะดูนะครับตรงตะแกรงตรงนี้ครับจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่นี่ อ่าเนี่ยครับจะเป็นช่องนะครับเนี่ยคมๆเลยนะ อ่าจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมในช่องในช่องอย่างนี้นะครับอ่าบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับความคมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปก็จะดูนะครับบริเวณตาตรงนี้นะครับอาจจะมีขีดนะครับยื่นออกมาเป็นเข็มนะครับชนกับคิ้วคิ้วตานะครับตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูเนี่ยครับ อ่าตรงนี้นะเห็นไหมครับในตาท่านนะครับจะมีเส้นแตกนะครับ อ่าคมๆขึ้นมาแบบนี้นะครับอ่าชนขอบนะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับหูเชื่อมกันนะครับ อ่าหูเชื่อมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่านี่นี่นี่หูเชื่อมนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไล่นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับทีละครึ่งเหรียญนะ อ่านี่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  พื้นนะครับนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะพื้นด้านหลังนะครับเขาจะตึงๆนะครับขอบเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมานะ อ่าตามธรรมชาติของเขานะครับ อ่านี่นะครับผมแล้วพื้นนะครับจะมีรอยจานนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมาเนี่ยรอยจานจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่าลมดำนะครับก็จะเป็นม่วงๆนะครับตามธรรมชาติของเขาตามอายุของเขานะ อ่านี่ก็คือพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งขวา มุมฝั่งขวาเนี่ยก็มีรอยจานเหมือนกันเช่นกันนะครับนี่รอยจานนะครับจดจำให้แม่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเลื่อนนะครับใบหน้าองค์พระนะครับผมใบหน้าองค์พระเนี่ยนะครับอ่าพิมพ์เกศโบตูมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ อ่านี่ใบหน้านะครับต้องจดจำให้แม่นนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณด้านข้างกันด้านข้างนะครับจะเป็นข้างกระบอกลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านี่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 ข้างนะครับจะเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายนะ อ่านี่ครับ อ่าข้างนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นข้างกระบอกนะ อ่านี่นี่นี่อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะ อ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมามานะครับตรงตรงกลางนะครับฝั่งซ้ายนี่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  อ่าด้านข้างนะครับจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวา อ่าด้านบนนะอ่านี่นี่นี่ อัดกระบอกนะครับจะเป็นลักษณะการอัดกระบอกแบบนี้นะ อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับตรงกลางนี่ตัวนี่คือตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวา นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับตรงมุมล่างนี่ มุมล่างนะครับมุมฝั่งขวานะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับนี่นี่นี่อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผม อ่าการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวเรื่องพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องยินดีรับเช่าพระนอกสถานที่นะครับถ้าท่านลูกค้านะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ